ไม่ว่าคุณจะหล่อไม่ว่าคุณจะเหี้ยคุณสามารถติดตามผมได้ที่นี่ แฟนเพจ DPH TV เลยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนาย DPH TV อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม FIFA Online สาม ในช่วงตีบวกกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี ของเพื่อนผมเองนะครับ ก็คือเพื่อนผมเนี่ยครับ ที่ได้รับให้ผมมาตีให้ครับ ก็มีอยู่สองตัวครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นตัวของอังกฤษนะครับ ก็ขอขอบคุณคนที่ส่งมาด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ครับก็จะมีทางด้านยายาตูเล่ครับ โอ้ยแล้วก็อ่าไม่ผิดผิดตัว <laughs> นี่ครับยายาตูเล่ครับ บวกห้าครับร้อยห้าสิบเอ็ดล้านครับ แล้วก็เอเดนฮาซาครับ นี่ครับ สี่สิบสองล้านนะครับ มีถึงมีสองตัวนะครับ ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ โอเคครับ เราไม่รีรอครับ เขาไม่เขาไม่บอกว่าต้องชนเท่าไหร่ไม่ต้องไม่ต้องมีตัวล่อนะครับ เขาบอกว่าตีเลยนะครับ โอเค ขอมาอย่างนั้น ไอ้ก็จัดไปครับ เราเราต้องตีเอเดนฮาซาก่อนครับ ตอนนี้แต้มมีแค่หกหมื่นนะครับ โอเคครับ เอเดนฮาซาครับ สี่สิบสองล้านครับ กดเข้าไปครับ บวกห้าครับ สี่บวกสาม ผมจะชนแค่ห้าหกครั้งครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ ห้า แล้วหกครับ กดครับ เอเดนฮาซาบวกห้า มาไหมครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เอเดนฮาซาบวกห้าครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอเคครับ ขออนุญาตแคปภาพไปนิดนึงนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาถึงเวลาของรถถังฝั่งธนนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านยายาตูเร่ยายาตูเร่นะครับ บวกห้านะครับ ร้อยห้าสิบเอ็ดล้านนะครับ สี่บวกสามเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็ชนเจ็ดครั้งนะ ต่อไปครับ อัปเกรดหนึ่งครั้ง สองครั้งยายาตูเร่ สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดครับ โอ้โห ยายาตูเร่ไปแล้ว ยังไง รถถังฝั่งทนครับเรียบร้อยไปครับ ยายาตูเล่ครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจกับ เจ้าของไอดีด้วยนะครับ กูคืนให้ละกัน หนึ่งมาแล้ว สองมา โอ้โห ได้บวกสองมานะครับ ก็ ขอขอบคุณที่ส่งไอดีมาร่วมสนุกนะครับ โอเคครับก็สำหรับใครชอบก็ลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปและคลิปที่สนุกๆออกมาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ บาย